ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ
<laughs> บรรยากาศช่วงเย็นๆเนาะพี่น้อง อันนี้คือทางเข้าบ้านบ่าวคำจุ่นเนาะพี่น้องกะทางเส้นนี้กับผู้แหละยาวฮอด
งามขนาด รู้สึกแบบสดชื่นเนาะ
งามขนาดเนาะ บ่าวคำจุ่นก็ได้เฮ็ดนำเนาะ
กราบทักทายสบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเด้อจ้าตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ ถนนทางเข้าบ้านเนาะเป็นหมู่บ้านฝั่งลาวของเฮาเองจ้าพี่น้องซึ่งว่าน้องตะวันกับอ้ายคำจุนก็จะไปถ่ายบรรยากาศเนาะให้พี่ให้น้องได้รับชมกันเด้อจ้าช่วงนี้ก็เป็นเวลา
5 โมงเย็น
5 โมงแล้วเนาะตะเว้นก็จะเห็นแบบว่ากำลังสิลงตกดินเนาะ <laughs>
<laughs> วิวสวยงามหลายพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ มีทุ่งไร่ทุ่งนาสองหมู่บ้าน
แม่เนาะพี่น้อง
แหม กราบทักทายสบายดีสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะสบายดี FC บ่าวคำจุ่นเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็ คือว่าให้หลายพี่น้องบ่าวคำจุ่นจะอัปเดต พา FC ชมหมู่บ้านอยู่ที่สปป.ลาวเนาะพี่น้องเนาะก็คือหมู่บ้านใกล้ๆแถวบ้านบ่าวคำจุ่นนี่แหละเนาะ บ่าวคำจุ่นจะ ขับมอเตอร์ไซค์ พาชมพี่น้องพู้นละยาวเลยพู้ จนฮอดพู้เนาะ
เป็นของ
ปูนผู้หลังใหญ่ๆ บ่ฮอดตีผู้
บ่ฮ้อนปานเนาะ
ค่ำแล้วเนาะ
ภูเขาตอนนี้ก็เฮามาลาวเนาะพี่น้องฝนก็ตกแบบว่าเลียนกันเลยเนาะตกลงมื้อนี่เฮาก็ฝนเฮาก็เซาตกเฮาก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะให้พี่ให้น้องได้รับชมกันเด้อ ชนทางนี้เพิ่นก็น่าจะเฮ็ดเป็นคลองน้ำประปาเนาะ
ของน้ำประปา <laughs> น้ำนาแซง
คลองน้ำที่ นาแซงเนาะหรือว่าหน้าอิหยังวะหน้าปังบ่เพิ่นเอิ้นเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยจ้า บ่แม่น
นี่แม่เฒ่าเพิ่นมาแต่ไร่แต่นา
มาแต่ไสแม่เท้า ไปแต่หน้า
แม่เฒ่ามาแต่นา นี่นะพี่น้อง อันนี้คือทางเส้นนี้คือ มาจากพุ่นเนาะ ยังก็ ทางหลักเลขที่13พุ่นเนาะพี่น้องหมายเลขที่13พุ่นแหละ13ลาวใต้เนาะ
<laughs> บ่มืดที่ละ
เข้ากล้องเข้ากล้อง มา ไปเนาะพี่น้องเนาะกะคลิปนี้กะจะพา ชมบรรยากาศเมืองลาวเนาะพี่น้องเนาะ ไป พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
เติมน้ำมันเต็มที่มื้อนี้บ่าวคำจุนเริ่ม สิออกละแล้วเนาะพี่น้องเริ่มถ่ายคลิปแล้วเด้อบัดนี้เด้อพา FC ชม
เจ้ากินเลี้ยงตั้งแต่มาบ่จักมื้อแล้ว
<laughs> เมาพี่น้องเอ้ย นานๆมาบ้านที่เนาะหมู่คู่ก็มาเล่นน้ำก็เลย
กินเลี้ยง
จัดฉลองเลยซะ
วันแรกเราก็ฉลองกับครอบครัวเนาะพี่น้องวันต่อๆมาก็มีหมู่คู่อ้ายจุนเนาะแล้วก็หมู่คู่เรา บรรยากาศดี
ได้รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ไปได้ย่างเอาเด้อเจ้า
<laughs> ไปพี่น้องพร้อมลุยเนาะ
มาลีวะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งในวิวธรรมศาสตร์บ้านบ่าวคำจุน หายากได้วิวแบบนี้พี่น้อง ขับรถมือเดียวเลย บ่าวคำจุนบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มา ถ่ายแบบ นั่งรถนะพี่น้อง เนาะ เพราะอยู่ข้างหน้าจังได้วิวดีแนมรถให้ก่อยเจ้า <laughs>
ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ
บรรยากาศช่วงเย็นๆเนาะพี่น้อง อันนี้คือทางเข้าบ้านบ่าวคอบจุนเนาะพี่น้องกะทางเส้นนี้กับผู้แหละยาวฮอดทางถนนหลักเลขที่13พุ่นเนาะ ถนนหลักวิ่งไปพุ่นแหละแขวงสาละวันพุ่นเนาะพี่น้อง อันนี้ปั๊มน้ำมันมีปั๊มเดียวพี่น้องอยู่แถวนี้เนาะ บ่าวคำจุนซื้อน้ำมันบางยาเนี่ยลิตร20,000พี่น้องเอ้ยกะตกอยู่ เท่าใดบ่50 บาทพู้นเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นแหละเนาะ หลากยาวเลยพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นกำลังเฮ็ด อันนี้คลองน้ำหน้าแซงเนาะปีหน้าเพิ่นอาจจะได้ ดำหน้าแล้งนะพี่น้องนี่ บรรยากาศก็ กำลังดีเพราะว่าฝนกำลัง เฮาก็หยุดตกวางยาเนี่ยเนาะบ่าวคำจุนก็ เลยเริ่มถ่ายเลยจ้ะ เข้าสู่ เขต บ้านคอนสายแล้วเด้ออันนี้คือบ้านเกิดเมืองนอนของบ่าวคำจุนเด้อนี่พี่น้อง บ้านเกิด ตั้งแต่น้อยพู้นแหละเห็นมาแบบนี้ เจ้าขึ้นนักแต่รถเจนบ่ขึ้น
<laughs> มาอยู่บ้านแห่งนักแล้ว นอนเนาะ
รถเจนอืด นี่เนาะพี่น้องโรงเรียน อันนี้โรงเรียนบ้านบ่าวคำจุนเนาะ ใหญ่อีหลีพวก 3-4 หลังเลย อันนี้เพิ่นอาจจะรื้อถิ่มเลยเนาะพวกเพิ่นเฮ็ดใหม่หลังบางงามๆอยู่ข้างใน นี่เขาได้ดิ เนาะพี่น้องกระเทินได้มาแล้วเดี๋ยวพา FC เขาส้มจังหน่อยก็ สันเพิ่นเปิดเฮียนมาคำจุนกับบ่กล้าเข้ามาดอก <laughs> นี่เพิ่นเลิกโรงเรียนแล้วเนาะ
สมัยเฮาเรีย เฮียนอยู่นี่
โอ้เข้ามานี่คิดฮอดบรรยากาศข้าวยังเฮียนเด้พี่น้องเอ้ยนี่อันนี้คือโรงเรียนบ้านเกิดเมืองนอนของบ่าวคำจุนเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดใหม่เบิดแล้วเด้อเฮ็ดใหม่
ตอนรุ่นน้องเขาไปโรงเรียนยังได้เฮียนได้เลยเฮียนหลังน้อยหลังปัจจุบันสามหลังยังบ่เคยเฮียน
เดี๋ยวนี้เพิ่นมีม.6 แล้วเนาะพี่น้องฮอดม.6 แล้วเด้อครับทางหน้าออกได้บ่เนาะ
คนคือเฮ็ดออกมาหลาย
โอ้สองชั้นบ่าวคำจุนบ่ได้อยู่บ้าน3 ปีเพิ่นเฮ็ดโรงเรียนใหม่สองชั้นแหละพี่น้องเอ้ย
มื้อหน้าเจ้าต้องพามาเวลาเพิ่นเปิดเรียน
เฮาบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นถ่ายได้อยู่ติฟังน่ะข้างล่างจะเป็นโรงเรียนประถมเนาะพี่น้องเดินกว้างขนาดเลยเฮ็ดได้อีกเป็น10-20หลังไปเวลาค่ำพี่น้องเอ้ยเป็นหยังบ่าวคำจุนจังเลือกถ่ายตอนเย็นเนาะเพราะว่าวิวดีพี่น้องแล้วก็บ่ฮ้อนช่วงกลางวันน่ะโอ้แดดฮ้อนนี่บ่าวคำจุนเจนบ่ได้ออกไปทางใดคอยกระแนมคือกันหั่นแหละอย่าว่าแต่นี่เนาะร้านค้าอันนี้จะเป็นร้านค้าจีนเนาะพี่น้องเพิ่นมาเช่าแบบว่าเช่า5 ปีหั้นนะพี่น้อง5 ปีแล้วก็เช่าต่ออีกที่เพิ่นมีเงินมาเปิดธุรกิจอยู่ลาวหลายเวียดคนชาวจีนเนาะ
ตอนนี้ฮอดหมู่บ้านเจ้าบ่
ฮอดหมู่บ้านกลางๆแหละเนาะกลางๆบ้านแหละ
บ้านนะคำจุน
ใหญ่
เป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะ
300หลังคาเรือนบ้านบางจุนมื้อนี้ย่านได้แต่บรรยากาศสองฝั่งตามถนนแหละพี่น้องเอ้ยค่ำแหละไปบ่ทันมื้อหน้าจังต่อเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อนรอเต็มที่นะมื้อใหม่จังต่อกลางวันพี่น้องเอ้ย
เนาะ
มีแต่บ้านงามๆเด้อแนมรถซอยคอยได้
มีแต่บ้านหลังนี้งามเนาะ
เด้บ้านหลังนี้แห้งอะ
งามเนาะหลาย
เขานี่ได้บ่
ครับ
เขาไปเลยบ่ได้ก็ได้
บ้านเจ้านี่ก็เบิดมือก็บ่อยากทั่วเลยนี่
บ่ทั่ว
พวก
300-400ได้
บางเทื่อก็บ่ฮู้จักว่าไผเป็นไผซ้ำเนาะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดทางคอนกรีตแล้วเด้อ เซียนขนาดขับรถมือเดียว โอ้เพิ่นเฮ็ดทางคอนกรีตแล้ว นี่เนาะพี่น้อง ย่านบ่ได้ยินเสียงดอกมันโอนเสียงรถ นี่นะเฮ้ยบ้านงามไปเลย
งามเนาะ งามพี่น้องเอ้ยบ้านหมู่บ้านอ้ายคำจุน ค่ะ มีปลูกมะม่วง
งามเนาะ เพิ่นเฮ็ดทางคักอีหลีคอนกรีตเรียบร้อยเลย อันนี้เพิ่นเก็บเงินกันเฮ็ดเนาะพี่น้องสามัคคีหมู่บ้านอโบ
เนาะเจ้า ข้อยบ่ได้เคยเข้ามาจักเทื่อเลยค่ะ
บ่ อันนี้เส้นกลางทางเส้นกลาง ส่วนนั่นแค่ เราคือสิจำข่อยได้อยู่ เฮาสิไปแต่ทางมันง่ายเนาะพี่น้อง
ทางมันยากก็บ่ไป
ทางมันยากเฮาบ่ไปเพราะว่าเฮาขับรถมือเดียว ฮะ <laughs> ข่อยบอกแล้ว เดี๋ยวพี่น้องฮอดบัตรวัดบ้านบ่าวคำจุนแล้วเนาะ
ฮอด
นี่เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาเข้าไปถ้าเพิ่นเปิดประตูเด้อ
ทำ
งามวัดบ้านบ่าวคำจุนนี่งาม เพิ่นเฮ็ดใหม่เบิด หากว่าเสียงบ่ชัดเจนก็ขอโทษนำ FC เด้อ
เพิ่นสิมีทั้งบ้านไม้แล้วก็บ้านปูนเนาะ
ส่วนหลายบ้านไม้เนาะเพราะว่าบ้านบ่าวคำจุนไม้หลาย
เราต้องเข้าไปเก็บมะม่วงเด้ ฝนตก
คนเฮาก็หยุดเนาะ <laughs> แล้วจำเฮาได้แล้วนะ
ได้
<laughs> เพิ่นบ่ได้เปิดเนาะ โอ้เพิ่นล็อกไว้เด้เพิ่นให้เข้าไป
เราลองเข้าไปชมบรรยากาศ
ไปบ่
ไป โอ้วัดบ้านเจ้า
งามเนาะ
วังบ่เฮิงนี่เนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดผ้าป่ามาเนาะ ผ้าป่ามาจากฝั่งไทยแม่นบ่อ้าย
แม่น หั้นเด้เพิ่นเฮ็ด นี่ๆสิให้เบิ่ง
เจ้าจอดดีบ่
นี่เนาะพี่น้อง งามขนาดเนาะ บ่าวคำจุนก็ได้เฮ็ดนำเนาะ 1,100บ่าวคำจุนเฮ็ดเพิ่น
แม่น
เพราะว่าเฮ็ดแต่ญาติพี่น้องหั้นนะพี่น้องญาติบ่าวคำจุนเพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่ชลบุรีเนาะ
อันนี้บ่ที่เฮาเฮ็ดนะ
เพิ่นสะสมมาหลายปีแล้ว
งามเนาะวัดบ้านเจ้าคอยบ่ได้ค่อยได้มาจักเทื่อแหละ
บ่
พอส่วนมากจะไป
หลวงพ่อเพิ่นสิให้ถ่ายบ่ล่ะ
เอานี่นะ
บักม่วงเอาเลยไหมเฮ้ย
มีแต่แกนบ่ ป๊าดมะม่วงคือหลายแท้
เฮามาถ่ายวัดยามกลางเว็นยามเย็นเด้อ งามเนาะ นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่น ลูกหลานแบบว่า คนลาวนี่แหละเนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้องเพิ่นก็จะ นี่เนาะเพิ่นบอกศรัทธาจากลูกหลานอยู่ไทย เพิ่นช่วยร่วมทำบุญเนาะหลายทานอยู่ ไปพี่น้องมื้อนี้เวลาจันเจาะเนาะบ่าวคำจุนสิได้พาไปเดิน สายต่อครับ มอเตอร์ไซค์พู้นละมอเตอร์ไซค์คันนี้บ่าวคำจุนสิใช้งานหนักนะ มื้อนี้คือเป็นทริปแรกเลย เพราะว่าบ่าวคำจุนยังสิได้ไปถ่ายหลายหมู่บ้านอยู่ เก็บไว้หลายๆแล้วก็สิไปทยอยลงอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่เน็ตบ่าวคำจุนบ่ไหวว่ะ เติมเน็ต คลิปหนึ่งไง20,000 100
จนเริ่มบอกว่าน้องตะวันบ่ได้ลงคลิปเลยเน็ต บ่ดี
วัดบ้านบ่าวคำจุนนี่กว้างอีหลี เฮา บ่ได้เดินสายบางกี้นี่เนาะนี่เส้นนี้ก็ดีพี่น้องทาง บ้านบ่าวคำจุนนี่ตะเว้นตกแล้วก็มืดตึ๊บเลยโลดนะ บ่คืออยู่ฝั่งไทยเด้อพี่น้องเพราะว่าฝั่งน่ะจะเป็นทางตะเว้นตกเนาะมันอาจจะมืดช้าแน่ บ้านบ่าวคำจุนมืดไวแน่เนาะ โอ้ตกขี้ตมแล้วเนาะบัด เซียนทำได้ขับรถมือเดียว อันนี้ลานซ้อมมอเตอร์ไซค์ บัดนี้บ่าวคำจุนสิพาไปพุ่นละ บ้านน้องตะวันเนาะบัดนี้พี่น้อง เฮาก็สิได้ไปจบอยู่บ้าน บางค่าโคกละบัดนี้ <laughs>
บ่ความเนาะ
บ้านติดกันพี่น้องเอ้ยนี่เนาะบ้านบ่าวคำจุนนี่ หมู่บ้านบ่าวคำจุนอยู่แถวนี้ อยู่คนละฝั่งครัวฝั่งน่ะก็จะเป็นบ้าน น้องตะวัน บ่าวคำจุนอาจสิลงคลิปแบบบ่ยาวปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าช้าหลายอัพคลิป อัพทั้งคืนจังแล้วคลิปนะ คลิปที่บ่าวคำจุ่นลงนั้นบ่าวคำจุ่นเติมเงินไปเบิด 30,000 กีบเนาะพี่น้องคือว่า เกือบ60 บาทนี่แหละประมาณนี้แหละบ่แม่นแล้วเนาะ บรรยากาศ ชุ่มเย็น เหมือนเลย หามาเว้นกว่านี้ก็จะเห็นวิวภูเขาพุ
เนาะ
มื้อหน้าจังเอาใหม่พี่น้องเอาแบบฝนบ่ตกมื้อหน้า อีหยา
แล้วทำ
เนาะ บ่ กลางเว้นกับกลางคืนมันสิได้วิวคนละอย่างนะ ตอนเย็นๆมันสิบรรยากาศดี มื้อหน้าบ่าวคำจุ่นสิพาไปชมหมู่บ้านลึกลับพุ อยู่เกือบฮอดภูพุพี่น้อง
ภูเขา
เกือบฮอดภูเขาเลย
มี FC คอมเมนต์หลายท่านได้เพิ่นถามว่าคือปล่อยให้หน้าแบบเป็นแบบนี้เพิ่นถามมา
เพิ่นเอาไว้ปลูกข้าวเนาะพี่น้อง
เพราะว่าบ้านเฮาจะปลูกแค่ ต้นนี้จะปลูกแค่ ปีละหนึ่งครั้งเนาะพี่น้องคือช่วงฤดูฝนเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาบ่มีน้ำมาฮอดถึงเนาะเฮาก็เลยปล่อยให้เป็นที่แบบนี้ก่อนเนาะ
ที่ละหนึ่งครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแหละเนาะเฮาสิมาถ่ายให้เบิ่งตอนที่ช่วงเพิ่นทำนาทำไร่เนาะ
ขับรถมือเดียวได้นี่พี่น้อง เสี้ยนขนาดบางจุนยังวะ ลงขวาหรือลงไปนี่เฮา
เอาแบบ
พาน้องตะวันลงหวยก่อน
แต่อย่าพาค่อยลงกันละฉัน จนประกาศพาลานมานำ
ธรรมศาสตร์สุดๆเงียบเย็นเงียบสงบดีเนาะพี่น้องบ้านบางคำจุนเนาะ ถ้าว่าแต่ว่าพี่น้องฟังไทย อาจจะมักบรรยากาศแบบนี้เนาะ ก็สามารถแวะมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องลาวใต้เด้อ บรรยากาศลาวใต้ กันรถล่มก็สิบ่ตัดเลยนะลงเลย
เก่ง เข้าไป
มืดแล้วบัดนี้
เอาไปหมู่บ้านกัน
ไปแล้วเนาะแต่ว่าสิบ่เห็นนั่นแหละมันมืดล่ะ ພາເຈົ້າຕົກທາງອີ່ຫຼີເດ້ນີ້.
มันได้ออกแบบให้เอง มันตอน
ອອກຢູ່ບໍ່? ບໍ່ແຮງປານໃດນະ.
อันนี้คือบรรยากาศเราของ น้ำนะคะ มันคือสดชื่นเนาะ ให้คำจุ่นคุณชอบเป็นอะไร ชอบเป็นแบบ
ภูมิแพ้ นี่ถึงแล้ว บ้านสาวตะวันเนาะพี่น้อง เมืองวาปี บ้านบางคาโคก ກາງເວັນເບິດມື້ບໍ່ຣີວິວເດ້ ຈົນມືດຈັ່ງມາຣີວິວ. <laughs> ເຮົາຊິໄດ້ຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ແຫຼະນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เอาละเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะจ้า เฮาก็ได้ถ่ายบรรยากาศเนาะ ตั้งแต่บ้านอ้ายคำจุ่นเนาะ มาเป็นการรีวิวบรรยากาศหมู่บ้านฝั่งลาวเฮาเองเนาะพี่น้อง แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันเด้อ กะสำหรับคลิปนี้เนาะ เฮาก็รีวิวมาจากตั้งแต่หมู่บ้านอ้ายคำจุ่นเนาะ จนมาฮอดหมู่บ้านสาวตะวันเนาะ
สาวตะวัน
<laughs> กะสำหรับคลิปนี้เฮาก็จะได้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดีและสวัสดีค่ะ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍ້ກັນໃໝ່ EP ໜ້າພີ່ນ້ອງ EP ໜ້າບ່າວຄຳຈຸ່ນຈະເດີນທາງເສັ້ນນີ້ແຫຼະ ພຸ້ນແຫຼະ ຍາວໄປຮອດ ຈົນຮອດພູເຂົາພຸ້ນເລີຍເນາະ ພູເຂົາທີ່ແນມເຫັນພຸ້ນລະ. ໄປແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ຂອບ